สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยข้าวมาแล้ว สี่ วัน วันนี้เป็นวันที่ ห้า แล้วนะคะ คุณแนนจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ของข้าวนะคะ ว่าข้าวมีประโยชน์อะไรบ้าง และข้าวนำไปทำอาหารอะไรได้บ้าง และทำขนมอะไรได้บ้างนะคะ แต่ก่อนอื่น คุณแนนก็มีเพลงข้าวมาให้เด็กฟังด้วยนะคะแต่เด็กๆสัญญากับคุณครูได้ไหมเอ่ยว่าเด็กๆจะทำท่าทางประกอบเพลงตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงข้าวกันเลยค่ะ
ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวมีหลายสีประโยชน์มากมีข้าวมีหลายพันธุ์ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวขาวข้าวเปลือกข้าวเจ้าข้าวขาวชั้นดีข้าวกล้องของไทยข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวพันธุ์ดีประโยชน์มากมายข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวมีหลายสีประโยชน์มากมีข้าวมีหลายพันธุ์ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวขาวข้าวเปลือกข้าวเจ้าข้าวขาวชั้นดีข้าวกล้องของไทยข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวพันธุ์ดีประโยชน์มากมาย
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆได้ฟังเพลงข้าวแล้ว เห็นไหมคะ ในเนื้อเพลงมีบอกด้วยนะคะว่าข้าวมีประโยชน์มากมายเลยใช่ไหมคะ วันนี้คุณแอนก็จะมาสอนเด็กเกี่ยวกับประโยชน์ของข้าวนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าข้าวมีประโยชน์อะไรบ้าง ค่ะเด็กๆดูรูปเลยนะคะ ไม่ว่าข้าวอะไรก็แล้วแต่นะคะ เด็กๆมีประโยชน์และมีคุณค่าต่อการดำรงชีวิตมากเลยนะคะ เด็กๆ ปัจจุบันนะคะ ทุกคนนะคะ ก็จะต้องรับประทานข้าวเป็นอาหารมื้อหลักนะคะ ก็จะทานครบสามมื้อเลยนะคะ เด็กๆ ก็จะมีเช้า กลางวัน และก็เย็นนะคะ ข้าวนะคะ ให้พลังงานคือให้คาร์โบไฮเดรต ให้พลังงานต่อร่างกายนะคะ และยังให้ความอบอุ่นอีกด้วยค่ะ ข้าวนะคะเด็กๆ นอกจากจะเป็นอาหารที่ทานและอิ่มท้องมากที่สุดนะคะ ในแต่ละวัน แต่เด็กๆรู้ไหมคะ เราจะต้องสลับนะคะ โดยทานแป้ง ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะเด็กๆ เพื่อให้ร่างกายนะคะ ได้รับสารอาหารได้ครบถ้วนค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะมารู้จักอาหารประเภทข้าวนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆดูรูปภาพที่คุณแนนเตรียมมาเลยนะคะ มีข้าวผัด นะคะเด็กๆ ข้าวต้ม และก็โจ๊กค่ะ ดูสิคะ แต่ละอย่างน่าทานไหมคะ น่าทานทั้งนั้นเลย ค่ะ และอันนี้นะคะ ก็จะมารู้จักขนมที่ทำมาจากข้าวนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ จากรูปภาพด้านบนนะคะ ก็จะมีข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ เด็กๆ แล้วก็ข้าวเหนียวแดงนะคะ ข้าวเหนียวถั่วดำ และก็ข้าวต้มมัดนะคะ ขนมแบบนี้นะคะ เราทำมาจากข้าวเหนียวค่ะเด็กๆ น่าทานไหมคะ เด็กๆเคยทานขนมอะไรบ้างคะในรูปภาพ อ่าค่ะ คุณแนนเคยทานทุกอย่างเลย มันอร่อยมากเลยนะคะเด็กๆ ค่ะ และข้าวเหนียวนะคะ เด็กๆ สามารถแปรรูปนะคะ เป็นแป้ง ดังข้างบนเลยนะคะ ที่ครูนำรูปมาให้ดู แล้วแป้งนะคะ แป้งข้าวเหนียว เราก็สามารถทำมาเป็นขนม มีขนมบัวลอย ขนมบ้าบิ่นนะคะ แล้วก็ขนม อะไรคะ ถั่วแปบนั่นเองค่ะ ขนมอันนี้นะคะ สามอย่างนี้เราทำมาจากแป้งข้าวเหนียวค่ะเด็กๆ และสุดท้ายนะคะเด็กๆ ข้าวเจ้านะคะ ข้าวเจ้าก็แปรรูปมาเป็นแป้งข้าวเจ้านั่นเองค่ะเด็กๆ เราสามารถนำแป้งข้าวเจ้านะคะ มาทำขนมได้อีกนะคะ ก็มีขนมเบื้อง ลอดช่องนะคะ และก็ขนมชั้นค่ะเด็กๆ น่าทานทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ อันนี้นะคะก็เป็นประโยชน์ของข้าวนะคะ มีหลายอย่างเลยเห็นไหมคะเด็กๆ จากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของข้าวและอาหาร ขนมที่ทำมาจากข้าวนะคะ เด็กๆ ครูแนนก็จะมาสรุปความรู้นะคะ ที่เรียนมาเกี่ยวกับหน่วยข้าวนะคะ ว่ามีอะไรบ้างทั้งห้าวันนะคะ วันแรกนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับชนิดของข้าวนะคะ ว่าข้าวมีอะไรบ้าง ก็มีข้าวกล้อง ข้าวสาร ข้าวเปลือก ข้าวขาว ข้าวเพื่อสุขภาพใช่ไหมคะเด็กๆ วันที่สองนะคะ คุณแนนก็มาสอนเด็กเกี่ยวกับรูปร่างลักษณะของข้าวนั่นเองค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง มีราก ใบ ต้นแขนง รวงข้าว ลำต้น วันที่สามนะคะ คุณแนนสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องขั้นตอนการทำนาใช่ไหมคะ ก็จะมีการไถนา การหว่านข้าว การเกี่ยวข้าว วันที่สี่นะคะ คุณแอนก็มาสอนเด็กเกี่ยวกับเรื่องประเพณีที่เกี่ยวกับข้าวนะคะ ก็จะมีพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะคะ แล้วก็การเกี่ยวข้าวนะคะ ก็คือประเพณีการลงแขกค่ะ และก็ประเพณีสุดท้ายก็คือประเพณีทำขวัญข้าวนั่นเองค่ะ และวันสุดท้ายนะคะ วันที่ห้าก็คือประโยชน์ของข้าวใช่ไหมคะ ว่าข้าวมีประโยชน์อะไรบ้าง ทั้งทำขนมได้ เป็นอาหารได้ และก็แปรรูปเป็นแป้งได้นะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ ครูแนนก็มีคลิปวิดีโอการเขียนพยัญชนะไทย ตัวรอเรือมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ ว่ารอเรือเขียนอย่างไรค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
รอเรือ เขียนหัวกลม ขีดเส้นขึ้นไป ลากไปทางซ้าย ขยักนิดนึง แล้วลากต่อไปทางขวา
เด็กๆได้ดูคลิปการเขียนพยัญชนะไทยตัวรอเรือแล้วใช่ไหมคะ คุณแนนมั่นใจนะคะว่าเด็กๆเขียนได้แน่นอน การบ้านวันนี้นะคะ หนึ่ง ใบงานสร้างสรรค์ค่ะ สอง การเขียนพยัญชนะไทยตัวรอเรือค่ะ สาม รบกวนผู้ปกครองนะคะ ช่วยอัดคลิปเด็กๆนะคะ ในการสรุปความรู้เกี่ยวกับหน่วยข้าว ว่าเด็กๆได้ความรู้อะไรบ้าง ทั้งห้าวันที่ครูแนนสอนไปนะคะ แล้วส่งมาในรายกลุ่มของแต่ละห้องค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันเรียนสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะคะ ที่เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยข้าวนะคะ เด็กๆ เด็กๆอย่าลืมส่งการบ้านคุณครูนะคะ ครูแนนเริ่มหิวข้าวแล้วนะคะ เด็กๆ เด็กๆหิวข้าวกันหรือยังคะ แต่เอ๊ะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าข้าวมีประโยชน์อย่างไรบ้าง ถ้าเด็กรู้แล้ว นั้นเราไปทานข้าวกันเลยดีไหมคะ ถ้างั้นไปกันเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ